Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะก็พบกับบูมอีกแล้วนะคะบูมอยู่คนเดียวนะคะทุกคนก็เหมือนเดิมนะคะหว่องก็ไปก็คือหว่องทำงานแหละเวลามันไม่ตรงกันนะคะบูมทำงานหว่องทำงานก็คนละเวลากันอะไรเงี้ยมันไม่ตรงกันบูมก็เลยถ่ายคนเดียวไปก่อนที่บอกเนี่ยเพราะว่าคือมีคนมาถามทุกคลิปคลิปไหนที่บูมไม่พูดว่าหว่องไปไหนอะไรอย่างเงี้ยคือก็จะมีคนมาบอกถามตลอดอะไรอย่างงี้บูมก็เลยเออไม่เป็นไรเดี๋ยวบูมก็พูดให้ฟังทุกคลิปแล้วกันเนาะว่าหว่องไปไหนเผื่อบางคนว่าเออนานๆทีมาดูโอเควันนี้นะคะเราจะมาทำเพลงของแวนโก
Yes.
feat กับไดมอนด์นั่นเองนะคะเก็บทรงไม่อยู่มีแต่คนขอนะเพลงนี้คนขอเยอะเหมือนกันนะแล้วก็จะพูดว่าอะไรวะไม่ได้เจอแวนโกนานมากล่าสุดที่เจอก็คือ Thailand Hip Hop Fest เฮ้ยตั้งแต่ปีที่แล้วปีหนึ่งเก้าปีนี้สองศูนย์คือเขาจัดไม่ได้ใช่ไหมปีนี้ก็คือโควิดอ่ะเออตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะไม่ได้เจอน้องเลยคิดถึงน้องเหมือนกันโอเคเรามาทำเพลงน้องดีกว่านะคะเพื่อแทนความคิดถึงนะคะก็คิดถึงนะคะ เราฟังกันเลยนะคะเก็บทรงไม่อยู่นั่นเอง ตอนนี้อาจทำให้คุณเก็บทรงไม่อยู่
สวัสดีชมรมคนขี้เมา
ตอนนี้อะไรอ่ะ เรา
วันพระวันเจ้าก็ไม่เว้นกันเลยนะ
เก็บทรงไม่อยู่
อืมไม่เว้นหรอก
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ทำไมมันเมาอย่างนี้
อ่า
ทำไมมันเมาทำไมมันเมา
อ่า
โดนไปสองสามที
สามทีสี่ทีสามทีสี่ที
โคตรดีรู้เรื่องเลย
โคตรดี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 
หัวร้อนอาการเก็บชนิดหนึ่งเออ
ทำไมมันเมาอย่างนั้น
มันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้น
มันเป็นเพราะควันใช่ไหม
อ่ะ
มันเป็นเพราะควันใช่ไหม
<laughs>
จังหวะมันช่างถูกใจ
ถูกใจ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 
ดนตรีแบบแตรวงอ่ะ
ทำไมมันเป็นอย่างนี้
เออเออเออ
เก็บทรงไม่ได้ยังไงอะเดินเซเดินหน้าเดินหลังเดินขวาเดินซ้ายไม่ได้อะเดี๋ยวเพื่อนมันทายแล้วเอาไปลงกลุ่มไลน์เดี๋ยวอายอะจะโดนหาว่าคออ่อนแล้วรอกันตายต้องขายแต่เสียดายงานตั้งสติก็ทำใจต้องนั่งนิ่งๆเก็บทรงดีๆอย่าให้เขารู้เราเมาดีกี่หรือว่าจะเป็นนักการชาลีเฮ้ยลองดูอีกทีเฮ้ยตรงนั้นมองไปเห็นเพหรือว่าตัวนั้นเป็นเพตาเนโอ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 ตาเริ่มไม้ดีเก็บทรงไม่อยู่
อืม แวน อืม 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 อืมอืม เฮ้ย คือ ทรงคล้ายพี่โรเบิร์ตอยู่นะ
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ทำไมมันเมาอย่างนี้
ทำไมมันเมาทำไมมันเมา
โดนไปสองสามที
สามทีสี่ทีสามทีสี่ที
โคตรดีรู้เรื่องเลย
โคตรดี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 
ทำไมมันเมาอย่างนั้น
มันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้น
มันเป็นเพราะควันใช่ไหม
มันเป็นเพราะควันใช่ไหม
อืม
จังหวะมันช่างถูกใจ
ถูกใจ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 
ทำไมมันเป็นอย่างนี้
มีบุมสปอร์ต
เก็บทรงไม่ได้
กูอยู่ข้างในครับอ่ะพี่กลัวเมาจัดอ่ะ
อืม
เมาเป็นประจำอ่ะ
อืม
และกูก็ยังยำอ่ะและกูก็ยังเติมอ่ะเติมอยู่ที่เดิมๆอ่ะเดิมมันก็ตรงกูก็เซอ่ะอยากจะพาเธอไปทะเลอ่ะเธอไม่มีตังค์ผมจะเพย์กูจะแบกกูแบกใส่มันก็เอเธอว่าแฟนเก่าเธอไม่ค่อยโอเคมากับผมไม่ต้องกลัวก็จะเทถ้าเธอเมาก็จะพาเธอไปนอนทำแล้วก็เธอเป็นนางเอกในละครแต่ว่าเธอนั้นก็เมาในทุกตอนพาเธอไปนั่งดูโปงลางสะออ
อืม อืม อืม
เก็บทรงไม่อยู่
ไปโปงลางด้วย
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ได้
ทำไมมันเมาอย่างนี้
ทำไมมันเมาทำไมมันเมา
โดนไปสองสามที
สามที สี่ทีสามทีสี่ที
โคตรดีรู้เรื่องเลย
โคตรดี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 
ทำไมมันเมาอย่างนั้น
มันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้น
เสมอจ้า
มันเป็นเพราะควันใช่ไหม
มันเป็นเพราะควันใช่ไหม
จังหวะมันช่างถูกใจ
ถูกใจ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 
บ้า
ทำไมมันเป็นอย่างนี้
กินบราวนี่แล้วมีพลังอ่ะรู้เลยบราวนี่อะไรเนี่ย
เก็บทรงไม่ค่อยอยู่กูก็เมาอยู่ดีมีพลังของดีสูบแล้วชื่นใจดูดพลังเข้าไปหัวสมองลื่นไหลกูก็เมามากมายฉันเมา
เออ สุริยา
ขีดเส้นให้เป็นเส้นตรงและเดินตามเส้นก็เดินไม่ได้อะนั่งยิ้มหัวเราะทั้งวันแม่ถามเป็นไรก็ตอบไม่ได้อะ
เฮ้ยเพลงนี้คุ้นๆว่ะแบบทำนองนี้คุ้นๆอ่ะ อืม
เดินโยกอยู่กลางถนนเกือบโดนรถชนหัวใจจะวายอะอาการจะเป็นจะตายเพราะเก็บทรงไม่อยู่
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ทำไมมันเมาอย่างนี้
ทำไมมันเมาทำไมมัน
เอา
โดนไปสองสามที
สามทีสี่ทีสามทีสี่ที
โคตรดีรู้เรื่องเลย
โคตรดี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 
ทำไมมันเมาอย่างนั้น
มันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้น
ไปไหน
มันเป็นเพราะควันใช่ไหม
มันเป็นเพราะควันใช่ไหม
อ๋อไปเอาใบนี่มาเอาบราวนี่มาให้กินเหรอ
จังหวะมันช่างถูกใจ
ถูกใจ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 
ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เก็บทรงไม่ได้
ได้แหละ ได้แหละเก็บทรงไม่ได้ได้แหละ
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้
ทำไมมันเมาทำไมมันเมา
โดนไปสองสามที
สามทีสี่ทีสามทีสี่ที
โคตรดีรู้เรื่องเลย
โคตรดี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 
ทำไมมันเมาอย่างนั้น
มันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้น
มันเป็นเพราะควันใช่ไหม
มันเป็นเพราะควันใช่ไหม
จังหวะมันช่างถูกใจ
ถูกใจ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 
ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เก็บทรงไม่ได้
เกลียดที่ตัวเองรู้ว่าทำไมถึงเก็บทรงไม่อยู่ โอเค ไปฟังความคิดเห็นบูมใน recap กันเลยนะคะทุกคน เก็บทรงไม่อยู่ค่ะ